สวัสดีครับทุกท่าน เอฟ ซี ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะครับ เวลาเดิม สิบแปดจุดสามศูนย์ น ของทุกวันในเรื่องการเกษตร โดยวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการทำปุ๋ยเร่งให้ต้นบอนสีของเราสีสวยสีสดขึ้น และเจริญเติบโตเร็วขึ้น ตามมาดูกันเลยครับ โดยวัตถุดิบที่จะใช้ในการเร่งสีของต้นบอนสีในวันนี้ผมจะใช้กาแฟดำซึ่งในกาแฟดำนี้จะช่วยให้ต้นพืชของเราหรือว่าต้นบอนสีนี้สีสดใสขึ้นและทำให้สีของต้นบอนสีแจ่มขึ้นมากๆเลยแบบนี้ครับ แล้วก็เจริญเติบโตได้เร็วป้องกันมดแมลงที่จะมาทำลายหรือว่ามากัดกินต้นบอนสีได้ด้วยนะครับ แล้วอีกอย่างคือผมจะใช้เครื่องดื่มชูกำลังในเครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามินต่างๆช่วยให้ต้นพืชของเรารากหาอาหารได้เร็วขึ้นรากแข็งแรงและยังบำรุงต้นพืชของเราได้เป็นอย่างดีแล้วผมจะใช้น้ำวันนี้จำนวนสิบลิตรนะครับ โดยผมจะใช้แบบง่ายๆเลยครับกาแฟซองแบบนี้นะครับซองหนึ่งประมาณสิบบาทนะครับแต่ถ้าเราซื้อมากๆก็ซองหนึ่งประมาณ เจ็ดถึงแปด บาทนะครับ โดยผมจะผสมลงไปในน้ำสิบลิตรครับ แล้วนี่นะครับเครื่องดื่มชูกำลังผมจะใส่ไปจำนวนสองฝาสองฝาพูนๆเลยครับ และหลังจากนั้นเราจะคนทุกอย่างให้เข้ากันครับ ในการทำปุ๋ยแบบง่ายๆเพื่อทำให้ต้นบอนสีของเราสีสวยสดใสแบบนี้นะครับ เราหาวัสดุได้ง่ายๆภายในบ้านของเราและก็ไม่เปลืองงบประมาณด้วยครับ ในการลดลาดต้นบอนสีให้สีสวยๆแบบนี้เราสามารถลดลาดได้อาทิตย์ละสามครั้งเลยนะครับ ในการลดลาดต้นบอนสีเราจะใช้แค่ประมาณหนึ่งแก้วนะครับต่อหนึ่งครั้ง ดูครับเนี่ยต้นบอนสีสวยๆแบบนี้ครับนะลดลาดไปเลยครับ ต้นบอนสีของเราก็จะสีสวยมากขึ้นครับหนึ่งต้นต่อหนึ่งแก้วครับ นี่ครับสีสวยๆแบบนี้เลยครับนะเนี่ยสีสดใสแบบนี้เลยครับใบดูครับเนี่ยดูใบของเขาครับ นะแดงเข้มเลยครับ นี่ครับบอนหน้าวัวครับเนี่ยสีสวยใบใหญ่ๆเลยครับนะใบสมบูรณ์มากครับนี่ และนี่ครับบอน Super Red นะครับสวยๆเลยครับเนี่ยนะสีแดงสดใสมากเลยครับ นี่นะครับเราลดลาดไปเลยครับ ต้นละหนึ่งแก้วนะครับถ้าเป็นต้นเล็กๆก็ต้นละประมาณครึ่งแก้วครับ นี่นะครับบอนสีใบจุดนะครับเนี่ยสวยๆเลยครับ แล้วนี่นะครับเนี่ยต้นนี้นะครับผมถ่ายทำไปหลายคลิปแล้วครับหรือว่าต้นบอนสีนะครับนะเป็นพุ่มสวยๆแบบนี้ครับ และคลิปนี้นะครับในการบำรุงต้นพืชหรือว่าบำรุงต้นบอนสีให้สีสวยๆแบบนี้นะครับด้วยกาแฟซองกาแฟดำนะครับแล้วก็เครื่องดื่มชูกำลังนะครับทำให้สีของต้นบอนสีหรือใบของต้นบอนสีนะครับออกสีสวยแบบนี้นะครับ ผมหวังว่าเพื่อนๆนะครับจะได้รับความรู้ในคลิปนี้นะครับและนำไปใช้ปรับปรุงให้ใบของต้นบอนสีหรือว่าต้นบอนสีออกสีสวยๆแบบนี้ได้นะครับ และท่านเพื่อนมีข้อสงสัยอย่างไรในคลิปนี้นะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปทางช่องวิไทย p.channel ได้นะครับ ลดลาดไปเลยครับสีก็จะเพิ่มขึ้นมาเยอะๆเลยครับแบบนี้
It's midnight, we're going on.
และคลิปนี้นะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับในการทำให้ต้นบอนสีของเราสีสวยสดใสด้วยปุ๋ยที่ทำจากกาแฟดำและเครื่องดื่มชูกำลังครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องวิไทย p.channel ด้วยนะครับขอบคุณมากครับจากวิไทย p.channel ครับผมลดลาดไปเลยครับสีของต้นบอนสีของเราก็จะสีสวยๆสดใสแบบนี้ครับ
You bang harder than fourth of July. I think.